แปด ยังยังธัมมังอารัพภะเยเยธัมมาอุปปัชชันติ จิตตเจตสิกาธัมมา เตเตธัมมาเตสังเตสังธัมมานัง อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย ธรรมทั้งหลายใดๆ คือจิตและเจตสิกย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยอารมณ์อันใดอันหนึ่งในบรรดาอารมณ์หก บรรดาอารมณ์หกอันใดอันหนึ่งเหล่านั้นเป็นปัจจัย คือช่วยอุปการะแก่จิตเจตสิกทั้งหลายนั้นๆ ด้วยอำนาจอารัมมณปัจจัย ห้า ยังยังธัมมังทรุงกัตวา เยเยธัมมาอุปปัชชันติ จิตตเจตสิกาธัมมา เตเตธัมมา เตสังเตสังธัมมานัง อธิปติปัจจเยนะปัจจโย อารัมมณิกธรรมเหล่าใดเหล่าใด คือจิตและเจตสิกทั้งหลาย กระทำสิ่งใดๆให้เป็นอารมณ์ ด้วยความฝักใฝ่หนักแน่นแล้วเกิดขึ้น สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นเป็นปัจจัย คือช่วยอุปการะแก่อารัมมณิกธรรม คือจิตเจตสิกทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น ด้วยอำนาจอารัมมนาธิปติปัจจัย สิบแปด เยสังเยสังธัมมานังอนันตรา เยเยธัมมาอุปัชชันติ จิตตเจตสิกาธัมมา เตเตธัมมา เตสังเตสังธัมมานัง อนันตระปัจจเยนะปัจจโย ธรรมทั้งหลายคือจิตเจตสิกพร้อมด้วยจุติจิตของพระอรหันต์ ที่เกิดหลังๆใดๆ ย่อมเกิดขึ้นติดต่อกันในลำดับแห่งนามขันธ์ทั้งหลายใดๆ เว้นจุติจิตของพระอรหันต์ นามขันธ์ทั้งหลายเว้นจุติจิตของพระอรหันต์นั้นๆเป็นปัจจัย คือช่วยอุปการะแก่จิตเจตสิกพร้อมด้วยจุติจิตของพระอรหันต์ที่เกิดหลังๆนั้นๆด้วยอำนาจอนันตระปัจจัย หก รูปิโนธัมมาอรูปีนังธัมมานังกินจิกาเลสหชาตปัจจเยนะปัจจโย กินจิกาเลนะสหชาตปัจจเยนะปัจจโย ในขณะปฏิสนธิกาลหทัยวัตถุรูปทั้งหลายเป็นปัจจัย คือช่วยอุปการะแก่ปัญจโวการะปฏิสนธินามขันธ์สี่ ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัย แต่ในปวัตติกาลเป็นปัจจัย คือช่วยอุปการะแก่นามขันธ์สี่ด้วยอำนาจสหชาตปัจจัยไม่ได้ สิบเอ็ด ยังรูปังนิสสายมโนธาตุจะมโนวิญญาณธาตุจะวัตตันติ ตังรูปังมโนธาตุยาจะ มโนวิญญาณธาตุยาจะ ตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังนิสยปัจจเยนะปัจจโย มโนธาตุสามและมโนวิญญาณธาตุเจ็ดสิบสองเจตสิกห้าสิบสองเว้นอรูปวิปากจิตสี่ อาศัยหัตถยวัตถุใดเกิดขึ้นหัตถยวัตถุนั้นเป็นปัจจัย คือช่วยอุปการะแก่มโนธาตุสามและมโนวิญญาณธาตุเจ็ดสิบสอง เว้นอรูปวิปากจิตสี่ เจตสิกห้าสิบสองที่ประกอบกับมโนธาตุและมโนวิญญาณธาตุ ด้วยอำนาจวัตถุปุเรชาตนิสยะและวัฏฐารมณะปุเรชาตนิสยปัจจัย สิบ อุตุโภชนัมปิอุปนิสยปัจจเยนะปัจจโย อุตุคือเย็นร้อนและโภชนาหารต่างๆอันเป็นที่สบาย เป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่กายใจคือรูปขันธ์ กุศลอกุศลนามขันธ์ด้วยอำนาจปกตูปนิสยปัจจัย สิบเอ็ด ปุคโลปิอุปนิสยปัจจเยนะปัจจโย บุคคลคือกัลยาณมิตรปาปมิตร บิดา มารดา บุตรธิดา ครู อุปัชฌาย์อาจารย์ สัทธิวิหาริก และอันเตวาสิกเป็นปัจจัย คือช่วยอุปการะแก่ใจ คือกุศล อกุศล นามขันธ์ ปกตูปนิสย ปัจจยุบัน โดยอภิธรรมนัยหรือกายใจ ปกตูปนิสยปัจจยุบันโดยสุตันตนัยด้วยอำนาจปกตูปนิสยปัจจัย สิบสองเสนาสนัมปิอุปนิสยปัจจเยนะปัจจโย เสนาสนะคือวัดบ้านที่นอนที่นั่งก็ดี ป่าภูเขาต้นไม้เครื่องนุ่งห่มก็ดีเป็นปัจจัย คือช่วยอุปการะแก่ใจคือกุศลอกุศลนามขันธ์ ปกตูปนิสยปัจจยุบันโดยอภิธรรมนัย หรือกายใจปกตูปนิสยปัจจยุบันโดยสุตันตนัย ด้วยอำนาจปกตูปนิสยปัจจัย สิบสอง ยังรูปังนิสสายมโนธาตุจะมโนวิญญาณธาตุจะวัตตันติ ตังรูปังมโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานัง ปุเรชาตปัจจเยนะปัจจโย มโนธาตุสามมโนวิญญาณธาตุเจ็ดสิบสองเจตสิกห้าสิบสองเว้นอรูปวิปากจิตสี่ อาศัยหัตถยวัตถุใดเกิดขึ้นหัตถยวัตถุนั้นเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่มโนธาตุสามอัญญสมณเจตสิกสิบที่ประกอบกับมโนธาตุด้วยอำนาจวัตถุปุเรชาตะปัจจัย สิบสาม มโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังกินจิกาเรปุเรชาตปัจจเยนะปัจจโย กินจิกาเลนะปุเรชาตปัจจเยนะปัจจโย ในประวัติการ หัตถยวัตถุรูปนี้เป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่มโนวิญญาณธาตุเจ็ดสิบสองเจตสิกห้าสิบสองที่ประกอบกับมโนวิญญาณธาตุ ด้วยอำนาจวัตถุปุเรชาตะและวัฏฐารมณปุเรชาตะปัจจัย สำหรับในปฏิสนธิการนั้นหัตถยวัตถุรูปนี้เป็นปัจจัย คือช่วยอุปการะแก่ปฏิสนธิวิญญาณสิบห้าเจตสิกสามสิบห้าที่ประกอบกับปฏิสนธิวิญญาณเว้นอรูปปฏิสนธิวิญญาณด้วยอำนาจวัตถุปุเรชาตะและวัฏฐารมณปุเรชาตะปัจจัยไม่ได้ สิบเอ็ด ปัจฉาชาตะปัจจยนิเทศมีหนึ่งข้อ ปัจฉาชาตาจิตตเจตสิกาธัมมาปุเรชาตัสสะอิมัสสกายัสสะปัจฉาชาตปัจจเยนะปัจจโย นามขันธ์สี่ในปัญจโวการภูมิคือจิตแปดสิบห้าเจตสิกห้าสิบสองเว้นอรูปวิปากจิตสี่ที่เกิดขึ้นภายหลังเป็นปัจจัย คือช่วยอุปการะแก่ เอกชกาย ทวิชกายติชกายจตุชกาย หรืออีกในหนึ่งได้แก่เอกสมุฏฐานิกรูปทวิสมุฏฐานิกรูป ติสมุฏฐานิกรูปจตุสมุฏฐานิกรูป ที่เกิดขึ้นก่อน ด้วยอำนาจปัจฉาชาตะปัจจัย สิบสาม กัมมปัจจยนิเทศมีสองข้อ หนึ่ง กุศลากุศลังกัมมังวิปากานังขันธานังกตัตตาจะรูปานังกัมมปัจจเยนะปัจจโย กุศล อกุศลกรรมคือกุศล อกุศลนานะคณิกะเจตนาเป็นปัจจัย คือช่วยอุปการะแก่วิบากนามขันธ์สี่และปฏิสนธิกัมมชรูปปวัตติกัมมชรูปอสัญญาสัตตกัมมชรูปด้วยอำนาจนานะคณิกะกัมมปัจจัย สิบห้า อาหารปัจจยนิเทศมีสองข้อ หนึ่ง กัพลีกาโรอาหาโรอิมัสสกายัสสะอาหารปัจจเยนะปัจจโย อาหารที่คล้ายกับปั้นให้เป็นคำคำ หรืออาหารที่กระทำเป็นของกินเป็นปัจจัย คือช่วยอุปการะแก่ร่างกายที่มีกรรมจิตอุตุอาหารเป็นสมุฏฐาน ซึ่งตั้งอยู่ในกราบเดียวกันและตั้งอยู่ในกราบอื่นๆด้วยอำนาจ รูปะรูปอาหารและปัจจัย หก รูปะชีวิตินทริยังกตัตตารูปานัง อินทริยปัจจเยนะปัจจโย รูปชีวิตินทรีย์ที่เกิดขึ้นในประวัติการและปฏิสนธิการ เป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่กัมมชรูปที่เหลือเก้าหรือแปด ที่อยู่ในกราบอันเดียวกันกับตน ด้วยอำนาจรูปชีวิตินทริยปัจจัย ยี่สิบสอง นัตถิปัจจยนิเทศมีหนึ่งข้อ สมนันตระนิรุตตาจิตตเจตสิกาธัมมาปตุปันนานังจิตตเจตสิกานังธัมมานังนัตถิปัจจเยนะปัจจโย จิตเจตสิกนามขันติทั้งหลายที่นอกจากจุติจิตของพระอรหันต์ที่ดับไปแล้วโดยไม่มีเหลือในลำดับของตนที่เป็นปัจจัย เป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่จิตเจตสิกนามขันติทั้งหลาย พร้อมด้วยจุติจิตของพระอรหันต์ที่เกิดขึ้นต่อจากตน ด้วยอำนาจนัตถิปัจจัย ยี่สิบสาม วิคตะปัจจยนิเทศมีหนึ่งข้อ สมนันตระวิคตาจิตตเจตสิกาธัมมาปตุปันนานังจิตตเจตสิกานังธัมมานังวิคตปัจเจนะปัจจโย จิตเจตสิกนามขันธ์สี่ทั้งหลายที่นอกจากจุติจิตของพระอรหันต์ที่ปราศจากไปแล้วโดยไม่มีเหลือในลำดับของตนที่เป็นปัจจัย เป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่จิตเจตสิกนามขันธ์สี่ทั้งหลาย พร้อมด้วยจุติจิตของพระอรหันต์ที่เกิดขึ้นต่อจากตนด้วยอำนาจวิคตะปัจจัย